วันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสี่นาฬิกา เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บางแก้วสมุทรปราการได้รับแจ้งว่ามีเหตุไฟไหม้บ้านเดี่ยวซึ่งปลูกสร้างอยู่ในชุมชนภายในซอยลาดกระบัง สิบสี่ทับหนึ่ง ตำบลราชาเทวะ อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการหลังรับแจ้งจึงพร้อมด้วยรถดับเพลิงอบต.ราชาเทวะและมูลนิธิร่วมกตัญญูเดินทางตรวจสอบที่เกิดเหตุที่เกิดเหตุเป็นบ้านเดี่ยวสองชั้นมีรั้วรอบขอบชิดพบกลุ่มควันกำลังพวยพุ่งออกมาจากห้องเก็บของด้านหลังของชั้นสอง เจ้าหน้าที่ต้องใช้บันไดพาดกับกำแพงรั่วก่อนปีนขึ้นไปฉีดน้ำสกัดเพลิงด้านในที่กำลังลุกไหม้อยู่บริเวณใต้หลังคาใช้นานกว่า สามสิบ นาทีเพลิงจึงสงบจากการสอบถามเจ้าของบ้าน ทราบว่าก่อนหน้านี้ได้ว่าจ้างผู้รับเหมามาติดตั้งระบบแผงไฟโซล่าเซลล์เพื่อหวังใช้ไฟจากพลังงานแสงอาทิตย์ลดค่าไฟภายในบ้าน โดยช่างได้มาติดตั้งระบบจนเกือบแล้วเสร็จแต่ยังไม่ทันส่งงานอยู่ๆได้เกิดไฟลุกไหม้ขึ้นที่ตู้ control ของระบบโซล่าเซลล์ ซึ่งมีแบตเตอรี่เก็บไฟจากแผงโซล่าเซลล์เก็บอยู่เสียก่อนและลุกลามติดตัวบ้านเคราะห์ดีที่เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเดินทางถึงเร็วและสกัดเพลิงเอาไว้ได้ก่อนจะลุกลามเสียหายทั้งหลัง เบื้องต้นเจ้าหน้าที่เตรียมเรียกบริษัทที่มารับเหมาติดตั้งระบบโซล่าเซลล์มาทำการสอบสวนและตรวจสอบใบวิศวกรพร้อมประสานเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบหาสาเหตุและอุปกรณ์ใช้ว่าที่ได้มาตรฐานหรือไม่ เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป